วันนี้เราก็จะมาทดสอบปืนของไต้หวันกันนะครับ เผอิญน้องๆนะครับเขาอยากรู้ว่า ความแรง ยิงขวดเป็นยังไงนะครับ ปืนนี้เป็นตัวของไต้หวันนะครับ ยี่ห้อซูหลานครับ ปกติจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้เราได้ทำการไปปัดเงาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาลองดูอานุภาพของมันดูนะครับ ว่าจะ ทำได้แค่ไหน ทีนี้เรามาดูการยิงขวดกันนะครับ ระยะประมาณ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซูมเข้าไปนะครับ ซูมกล้องเข้าไป เพื่อให้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ขวดที่เรายิงนี้เป็นขวด ไวตามิลนะครับ เริ่มเลยนะครับ ดูแล้ว โอเคไหมครับ ถ้าน้องๆสนใจอะไรยังไงติดต่อมา ที่ผมได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ ขอบคุณครับ